ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะ อะไรวะ สอนแต่งรถอีกแล้วนะครับ EP 2นะครับตอนนี้ แต่งรถ หรือเปล่าเอน่าจะใช่อันดับแรกครับเข้ามาเป็นสีนะครับ มันก็จะเทประมาณนี้นะครับ ดูอันแรกสีขาวสีอันนี้ครับดูครับลายจะประมาณนี้นะครับสปอยเลอร์ผมเอาเป็นสีขาวครับ ควันล้อเหรอ ไหนเนาะทางไหนเนาะ สีดำครับผมเอาใช้เป็นสีดำนะครับแล้วก็อันนี้มันก็เป็นสปอยเลอร์อันสุดท้ายเลยนะครับ วันนี้เรามาแต่งรถ R53 ครับแล้วก็อันนี้ อันสุดท้ายอันสี่หมดทุกอันเลยนะครับอันนี้ผมก็เอาเป็น2อันนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ไปดูอันที่เครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ400,000ผมซื้อเหมือนเดิมเลยครับ แต่งตามเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อไปนี่ครับ ปรับตามเลยครับ โชคครับ เฮ้ย อันนี้ผมก็จะปรับ ประมาณนี้ครับ ไปลองดูกันนะครับ ผมจะชนะหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็ขอให้มันชนะแล้วกันนะ ไปลองดูนะ ไปลองดู ใช่ครับเราก็จะไปท้าคนอื่นแข่งเลยนะครับ อุ้ยอย่างแรง เรียบร้อยหน้าบุ๊บ โจ้หน้าโคตรเละเลย ผมท้าคนให้แข่งดีกว่าเอ้าทำไมมันชอบมีสีแดง รถกระบะเขาจะรับแข่งเรา นะ น้ำมันผมจะหมดแล้ว อุ้ยสูสี โคตรสูสีแล้วครับทุกคนแต่ผมแพ้นะครับ เราก็จะไปลองทางไกลนะครับเพราะว่าผมน่าจะชนะแล้วมั้ง น่ะ มาทางไกลขอร้องล่ะ ทางไกลเอาไหม เอาไหมทางไกล เสียงรถโคตรตึง เอ้าล่วงรถทำไม เพื่อน เอา อันนี้มาแตง เขาไม่แข่ง เขากลัวแพ้ เราจะไปขับแข่ง คันไหน คันนี้แข่งเปล่า โอ้ ทางไกล ทางไกลก็ได้อะ เฮ้ยก็ชนะละ เยสไลน์ อุ้ย ตรงกันเป๊ะเลยครับ แต่ฝั่งเขาแรงกว่านะครับ มีหลายคันมาก เราจะไปลองทางยาวนะครับไม่มีใครกล้าเขียนทางยาวกับผมนะครับ เราก็จะมาวัดความเร็วของตัวเองครับ ไปครับ อ้าว เอาแล้วไปแล้วงานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว อยู่ได้สักทีครับทุกคน เขาพาผมมาโคตรไกลเลยครับทุกคนไม่รู้จะพาไปไหนโอ้ย เอาแล้ว เออ เรียบร้อย ผมจะมาวัดความเร็วของตัวเองเลยนะครับ ผมจะ drift โชว์แล้วก็ปิดคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน เป็นไง เป็นไง โอ้ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ ถ้าอยากให้เอาคันไหนก็คอมเมนต์มาเลยครับ เดี๋ยวถ้ามีคันไหนอีกผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ สอนอันนี้จูน แล้วก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ บาย